ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เอารถ Click i นะครับตัวแรก สวยๆเลยครับนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม นานๆได้มาครับผมเอามาลดราคานะครับ ตอนนี้สีขาวแดง จดปี54นะครับ54มีนาเป็นตัว110ตัวแรกนะครับ เป็นตัวแรกหัวฉีดตัวแรกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น125สภาพดีนะครับคันนี้ ต้องให้ดู รายละเอียดรถก่อนนะครับดูเครื่องดูภายนอกเดี๋ยวเปิดราคาให้ เป็นป้ายกรุงเทพนะครับ โช้คนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับโช้คนี้เปลี่ยนใหม่ สวยๆเลยครับ แท้งก็มีรอยบ้างนะครับรอย ใช้งานบ้างนะครับ ล้อไม่ขึ้นสนิมนะครับ ยางก็ 60% ชุดสีด้านหลังนี่ก็ยังดีอยู่นะครับสีเดิมนะครับ สีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ รถใช้รักษานะครับ อันนี้ก็ไอ้เบาะนี่หุ้มมาใหม่แล้วครับเดี๋ยวเปิดให้ดูใต้เบาะเปิด ดูใต้เบาะเลยครับผม สภาพก็ยัง ได้นะครับไม่ช้ำมากนะครับ รถใช้มาเป็น10 ปีแล้วครับแต่รักษาดี ครับผมเป็นป้ายกรุงเทพนะครับ ครับผม ระบบไฟระบบเบรกดีหมดนะครับผมตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเป็นท่อเดิมนะครับ ชุดสีก็เนี่ยครับ ด้านขวานี่ก็ยังมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งาน ครับผม ท่อเดิมนะครับท่อเดิม หม้อน้ำ ก็ยังสวยอยู่นะครับหม้อน้ำ ชุดสีด้านข้าง ที่พัก เท้าคนขับก็ยังดีอยู่นะครับยังสวยอยู่ไม่แตกหักนะครับ กุญแจหนึ่งดอกนะครับได้มาหนึ่งดอก เบ้ากุญแจก็ยังไม่ถลอกเลยนะครับ ใช้งานรักษาดีนะครับ ชุดสีเดิม ตอนนี้ก็ขายตามสภาพนี้นะครับผมตรวจสอบให้ว่าเครื่องดีไม่มีล้ม ไม่มีชนหนักมานะครับ อาจจะมี เบียดเบียดอะไรบ้างนิดหน่อย ครับผม ไฟหน้าไฟเลี้ยวก็ยังสวยใสอยู่ ชุดสีด้านหน้าสวยอยู่เลยยังใสอยู่เลย ครับผม กระจกเดิมนะครับกระจกเดิมก็มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ไฟหน้าไม่แตกนะครับได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นคอมไบเบรกเหรอไม่ใช่นี่ก็ติดคอมไบเบรกเอ้ยใช่ป่ะ ตัวธรรมดาเนาะ อ๋อเลยเขาติดติ๊กเกอร์มาใหม่ ครับล้อหน้าก็ได้อยู่นะครับยางก็ประมาณ 60% นะครับ โคนหน้าก็สวยอยู่ ครับผม เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ไปตอนนี้20,000เอาเครื่องให้ ครับผม เครื่องนะครับไม่ได้ ท่อเดิมนะไม่ได้ผ่า ไมล์ 24,214นะครับ ไม่ แต่คงไม่ได้แท้นะครับตอนมาก็ไม่มีสายไม้นะครับก็เอาสายไม้ออกมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ชุดสียังสวยอยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับ ไม่มีควันขาว เครื่องได้ศูนย์ได้นะครับคันนี้ เปิดราคาที่ 17,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ 085-118-5995 นะครับ ภาษีรู้สึกขาดนะครับคันนี้ ภาษีเดี๋ยวรายละเอียดผมจะมีลงไว้อยู่ใน กดดูใน YouTube ตรงที่ว่าเพิ่มเติมนะครับ จะมีรายละเอียดหมดเลยรถจดตอนไหนภาษีตอนไหนผมมีเขียนไว้หมดนะครับ กดดูได้เลยนะครับ ใครสนใจโทรมาที่เบอร์ 0851185995 นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ครับขอบคุณมากครับ